เป็นเวลากว่า 150 ปีแล้วที่พระปิยมหาราชทรงวางรากฐานพระราชทานกำเนิดกิจการสำคัญ สร้างคุณูปการให้กับคนไทยมาจวบจนทุกวันนี้
การคมนาคมคือเส้นเลือดหลักของการพัฒนาประเทศ เพราะการคมนาคมที่มีประสิทธิภาพจะนำสู่การแลกเปลี่ยน การไปมาหาสู่ และเป็นการสร้างให้เกิดพลวัตทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานการกำเนิดคมนาคมทางบกและทางราง ขึ้นในประเทศสยามเป็นครั้งแรก ซึ่งในอดีตเนี่ยเน้นการคมนาคมทางน้ำเป็นหลักเท่านั้น พระองค์ท่านมีพระราชกุศโลบายที่แยบยลในการพัฒนาการคมนาคมทางบกค่ะ ซึ่งในช่วงต้นเองเนี่ยก็ ประสบกับอุปสรรคมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการขาดแคลนทางด้านการเงินค่อนข้างมาก เนื่องจากว่าต้องจัดงบประมาณไปพัฒนาในด้านอื่นๆ แต่อย่างไรก็ตามพระองค์ท่านก็มีวิธีการที่จะระดมเงินทุนในทางอ้อม อย่างอาทิเช่น ทรงบริจาคเงินเพื่อสร้างสาธารณกุศลใน วันเฉลิมพระชนมพรรษา เป็นการสร้างสะพาน สร้างถนน ซึ่งวิธีการตรงนี้เนี่ยพระบรมวงศานุวงศ์ หลายๆ พระองค์ก็ได้ดำเนินการรอยตาม ด้วยการบริจาคเงินสร้างสะพาน สร้างถนน แล้วก็สร้างทางเดินเท้าด้วยเช่นกัน ซึ่งรัฐบาลเองเนี่ยก็ได้จารึกรายนามผู้บริจาคในการสร้างสะพานสร้างถนนดังกล่าวเนี่ยในราชกิจจานุเบกษาด้วย นอกจากนั้นนะคะ การคมนาคมแบบใหม่ก็ยังไม่เป็นที่นิยม เพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังเลือกที่จะเดินทางในทางน้ำเป็นหลัก ดังนั้นพระองค์ท่านก็เลยใช้วิธี การสร้างถนนแล้วก็ทางเดินเท้าเลียบคลองแล้วก็เลียบแม่น้ำเพื่อที่จะให้ประชาชนได้มาใช้ทางเดินเท้าในช่วงฤดูแล้ง ซึ่งวิธีนี้ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนพฤติกรรมของชาวไทย แล้วก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ แล้วก็เพิ่มคุณภาพชีวิตของคนไทยมาจนถึงปัจจุบันค่ะ นอกจากนั้นนะคะ พระองค์ท่านยังมีพระวิสัยทัศน์ที่ก้าวล้ำอย่างมากในเรื่องของการคมนาคมทางราง การขนส่งทางรางเนี่ยจะสามารถขนคนเป็นจำนวนมากจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้ ทั้งระบบรถรางแล้วก็รถไฟ ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความทันสมัยมากในสมัยนั้น ดังนั้นเนี่ยในปีพ.ศ. 2430 พระองค์ท่านได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีการสำรวจพื้นที่เพื่อสร้างทางรถไฟค่ะ แล้วก็ต่อมาในวันที่ 16 มีนาคม 2430 เมื่อได้สำรวจแนวทางเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ ทางรัฐบาลพิจารณาแล้วก็เห็นว่าจุดแรกที่จะสร้างทางรถไฟเชื่อมต่อกับเมืองหลวงเนี่ยก็คือที่จังหวัดนครราชสีมา ดังนั้นเนี่ยในเดือนตุลาคม พ.ศ.
2433 พระองค์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ก่อตั้งการรถไฟขึ้น ซึ่งเรียกว่ากรมรถไฟในสมัยนั้นนะคะ พร้อมกันนั้นนะคะ ก็ได้มีการเปิดประมูลให้สร้างทางรถไฟสายกรุงเทพนครราชสีมาขึ้นเป็นสายแรก และได้เสด็จพระราชดำเนินประกอบพระราชพิธีกระทำพระฤกษ์เพื่อเริ่มสร้างทางรถไฟณบริเวณย่านสถานีกรุงเทพ ซึ่งปัจจุบันการรถไฟก็ได้สร้างอนุสรณ์ปฐมฤกษ์รถไฟหลวงในบริเวณดังกล่าว เพื่อเป็นอนุสรณ์ในการรำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญในอดีตและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ปัจจุบันนะคะการรถไฟแห่งประเทศไทยก็พยายามที่จะมุ่งสู่การเป็นผู้ให้บริการในระบบรางของภาครัฐที่ดีที่สุด ผ่านพันธกิจที่สำคัญก็คือมุ่งเน้นในด้านการให้บริการที่จะตอบสนองความต้องการของประชาชนให้ได้มากที่สุด เพื่อเป็นทางเลือกในการขนส่งที่มีประสิทธิภาพ เพื่อประโยชน์ของประชาชนในส่วนรวมและก็ของประเทศ และยังตอบสนองนโยบายของรัฐบาล ด้วยการพัฒนาขยายและก็เชื่อมโยงโครงข่ายการขนส่งของผู้โดยสารและก็สินค้า เพื่อการพัฒนาประเทศอย่างมีประสิทธิภาพและก็ยั่งยืน